รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
สวัสดีคุณผู้ชมครับผมน้าเน็กเกียรติเสพสวัสดิ์ปาลักกวงศ์ณอยุธยาครับคุณกำลังอยู่กับผมในจุดเปลี่ยนสายแข็งรายการที่เราจะเชิญบรรดาตัวตึงบรรดาสายแข็งในแต่ละวงการมาพูดคุยถึงเรื่องราวการใช้ชีวิตแบบสุดโต่งของเขาและจุดเปลี่ยนอันเนื่องมาจากการใช้ชีวิตแบบสุดโต่งเขาเนี่ยแหละครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างเพื่อจะได้เป็นอุทาหรณ์และก็เป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมครับวันนี้แขกรับเชิญของเราต้องบอกเลยว่าเขาเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยและก็ขึ้นชื่อเรื่องความเป็นนักกินความกินจุนี่คือคุณพีทคุณทัศน์หรือพีชอีทแหลกเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับนะสวัสดีคัรับผมสวัสดีนะสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ โอเค
สวัสดีครับผม
ขอโทษฮะวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรให้คุณทานเลย
ไม่เป็นไรเลยครับนะ
<laughs> ต้องถามแบบนี้กันก่อนเลยว่า พีชอีทแหลกนี่เป็นฉายาอันเนื่องมาจากความสามารถในการกินเก่งของคุณ
ฮะ ครับ
เรื่องนี้มันเริ่มขึ้นได้ยังไง
ย้อนไปนิดนึงคือผมเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบกินอยู่แล้วตั้งแต่เด็กเมื่อก่อนเราเป็นเด็กอ้วนแต่พอมาม.3
ครับ
อย่างเงี้ยพอขึ้นมาตอนนั้นเราเริ่มสนใจเพศตรงข้ามก็เลยไปลดน้ำหนักพอลดน้ำหนักมาปุ๊บพอเราลดตอนนั้นผม102 โล
โอ
ผมใช้เวลา4
้
เดือน
ครับ
นิดๆลดลงมาเหลือ60 โล
โอ้โห
60 โลคือลดเยอะมากคือผมอาจจะใช้
ถามวิธีการหน่อยได้ไหมทำยังไง
คือ มันเป็นวิธีการที่ไม่ควรทำเพราะว่ามันเป็นการหักโหมแล้วก็ผิดวิธีมากๆคือหักดิบ
อ่า อ่า
ผมกินข้าวเช้าช้อนเดียว แล้วกลางวันก็เป็นนมจืดเมื่อก่อนมันจะเป็นนมกล่องเล็กๆกล่องเดียว แล้วตกเย็นผมก็จะไปวิ่งประมาณ10 โลพอวิ่งเสร็จกลับมาเงี้ยแทนที่เราจะกินเราก็ไม่กิน
อ่า
เราก็ไปกินนมจืดเหมือนที่เรากินมื้อกลางวันเนี่ยก็กล่องเดียวแล้วก็รีบขึ้นนอน
ครับ ครับ แล้วการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างตรงกันข้ามแบบสุดขั้วแบบนี้นี่มันไม่ทำให้แบบหน้ามืดเป็นลมปวดท้องกระสับกระส่ายหิวอะไรเลยฮะ
มีครับหิวนี่ต้องบอกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะมันหิวมากๆอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ ครับ อืม
มันคิดอย่างเดียวว่าต้องลดให้ได้เราทำไป 3-4 เดือนจนอาจารย์เรียกตรวจปัสสาวะ
อืม
<laughs> นึกว่าเราติดยา
อืม
เพราะว่ามันลดเร็ว
เอ๊ะทำไมเด็กชายพีทนี่ทำไมอยู่ๆมันผอมลงอย่างผิดหูผิดตาเลยเรียกไปตรวจฉี่เลย
ใช่ใช่นะ เรียกว่าตัวชีเลยครับพอเราเริ่มผอมเราก็มากินพอมากินปุ๊บเนี่ย
อืม
เราเริ่มกินแบบ3 จาน 2จาน3จาน2จาน3จานกินแบบนี้จนพอไปนั่งกลุ่มเพื่อนเพื่อนเห็นว่าเรากินเก่ง
ฮะ
เขาไม่หาว่าเฮ้ยมีรายการแข่ง
อืม
มีรายการแข่งผมว่าเขาแข่งอะไรบอกเอามันมีแข่งกินเนี่ยแข่งกินฮอทดอกชิงแชมป์ประเทศไทย
อืม
โอ้โหเงินรางวัลชนะเนี่ยได้เงินสด 30,000 บาทสมัยนั้นเยอะนะ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
แพ็กเกจเนี่ยรวมๆเนี่ยประมาณแสนกว่าบาท
รางวัลน่าสนใจมากสำหรับเด็กอายุ18อืม
พอไปแข่งครั้งแรกผมเข้าไปถึง ห้องเก็บตัวการแข่ง
อืม
ผมว่ามีคนนู้นเป็นแชมป์คนนี้เป็นแชมป์เขาอยู่ในห้องเก็บตัวกันผมไม่รู้ว่าเป็นเด็กผอมๆคนนึงนั่งแบบผมมาทำอะไรที่นี่วะอะไรเงี้ย
อืม
ว่าทำไมเนี่ยมันใช่ที่ของเราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
อ่า คุณขยายความตรงนี้นิดหนึ่ง
ยังไงฮะนะ
กติกาก็คือยังไงฮะ
คือจับมาเจอกันหมดใครเยอะสุดชนะเลย
อ๋อคือนั่งใครไม่ไหวล่วงไปใครอิ่มใครจุกล่วงไป
แต่ว่าอันนี้มันใช่ครับมันจะเป็นแบบนั้นเลยแต่ส่วนมากคนที่มาตรงนั้นเก่งทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็เป็นนักกินแต่ละสายงานของเขามาอยู่แล้ว
ครับ ฮะ
แล้วคนจัดเนี่ยมันแปลกอย่างนะครับผมไม่เข้าใจว่าทำไมคือผมมาอยู่กลางเวที
อืม
แล้วแชมป์ครั้งที่1อยู่ขวาแชมป์ครั้งที่2อยู่ซ้าย ทั้งที่ผมไม่เคยมีประสบการณ์แข่งอะไรเลยนะ
โอ้เรียกว่า แวดล้อมไปด้วยเซียนยอดฝีมือทั้งนั้น
ใช่ครับแล้ว
เอามาไว้สักกลางเลย
ใช่ครับกดดันมากกดดันแบบรู้สึกว่าผมไม่คิดว่าจะชนะหรือเปล่าไม่รู้ด้วย
ฮะ อืม
พอมันปี๊ดมาจับเวลาปุ๊บผมก็กินแกกินไม่ได้สนใจผมไม่สนใจผ่านไปประมาณ2นาที3นาที ผมก็เห็นคนข้างล่างเขากรี๊ดเสียงดังผมไม่รู้ว่าอะไรขอแหงนไปมองสักหน่อยว่าอะไรเงี้ยว่ามีคนชูป้ายอยู่ข้างบนว่ากี่ชิ้นกี่ชิ้นกี่ชิ้น
อืมอืม อืม
ผมก็หันขึ้นไปดูของผมปุ๊บนี่มาอ๋อ11ชิ้นอ่ะเขาดูของคนอื่นมั่ง
อืม
3 2 ผมว่าเฮ้ยมันห่างค่อนข้างประมาณ1
อ้าว
ร้อย
วันนั้นคุณเป็นผู้ชนะเลิศ
วันนั้นได้ชนะเลยครับฮะ
จากวันนั้นคุณก็เป็นที่จับตาเลย
อาจจะมองว่าเป็นคลื่นลูกใหม่หรือเปล่า
เป็นจุดเริ่มต้นเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อะไรที่เรา ไม่รู้เกี่ยวกับ การแข่งกินหรือการเป็นนักกินบ้างอย่างก่อนหน้าวันแข่งเนี่ยคุณต้องซ้อมไหม
ครับครับ แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ฮะ
คืออย่าง บางคนเขาจะกินเป็นพื้นฐานประจำให้รู้สึกว่าท้องมันก็เหมือนนักกีฬานะการกินมันก็คือการจดจำอาหารที่เข้าไป
อ่า ฮะ
คือกระเพาะมันจะจำปริมาณที่เราจุเข้าไปผมว่าแบบไปเอานม2ลิตร3ลิตร4ลิตรอะไรเงี้ยคือ ฝึกกินนมให้ขยายกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยครับนะ
อืม อืมอืมหลังจากนั้นนะฮะ
ครับ
หลังจากวันแข่งคุณก็จะกลับไปนอนย่อยอาหารเหมือนงูเหลือมงูหลามหรืออะไรยังไงอะ
<laughs> คือมันก็เป็น feel นี้คือสักพักหนึ่งครับสัก ชั่วโมงแล้วกันครับผมก็จะรู้สึกว่าผมอยากถ่ายท้อง
แสดงว่า คุณกินเข้าไปเท่าไหน
ครับ
สักพักคุณก็จะร่างกายมันก็จะเกิดระบบการย่อยแล้วก็จะถ่ายอย่างในเวลาไม่นานนัก
รู้สึกว่าใช่อยาก ใช่ครับมันก็
อ่ะ
ฮะ
กลับมาดูงานของคุณที่ผมเชื่อว่าใครหลายคนติดตามช่องคุณเป็นจำนวนมากเวลาเห็นคลิปที่คุณกินอะไรแบบเต็มโต๊ะเลย
ครับ ฮะ
ไปกินข้าวแกงกะหรี่กินราเมงกินอาหารอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยไอ้ที่ว่าเต็มโต๊ะแล้วคุณกินจนเกลี้ยงเลย
ฮะฮะ ฮะ
อันนี้ จริงใช่ไหมหรือแอบเขี่ยใต้โต๊ะหน่อยนึงหรือยังไง
คือหลายๆคนก็สงสัยแบบนี้แล้วว่าเรากินจริงไหมต้องบอกเลยว่ามันกินจริง
ฮะ คือพูดง่ายๆว่าที่เห็นเนี่ยของจริงหมด
ของจริงครับของจริง
ถ้าเราจะ นับเป็นสถิติ
ครับ
ว่าคุณกินได้เยอะที่สุดขนาดไหนคงจะต้องนับเป็นน้ำหนักกิโลกรัมมั้ง
เอาในเทปนั้นนะไม่เอาชีวิตปกตินะชีวิตประจำวันมันเป็นไปไหม
ครับเอา ในการ challenge ในการทำงาน
14ครับ
หูย
14โล14โล
คืออาหารชนิดไหนฮะ
คือ14โลนะมันเป็นเนื้อครับเป็นเนื้อเหมือนแบบไอ้ฝาที่ย่างเอามาแบบสี่ก้อนใหญ่ๆแล้วมาแล่แล้วมานั่งกิน
คุณผู้ชมลองนึกถึงเนื้อ14กิโลกรัมนะฮะเนื้อย่าง14 กิโลกรัม 14กิโลกรัมนี่ถือยังเมื่อยเลยนะเอาจริง
ครับครับกิน จริงนะลองคิดว่าเรายกเวทมันหนักมากเลยนะครับ
นี่ต้องเคี้ยวต้องกลืนแล้วเข้าไปอยู่ในร่างกาย ฮะแล้วในชีวิตจริงของคุณนะฮะในการดำรงชีวิตคุณกินประมาณไหน
ชีวิตของผมเนี่ยมื้อเช้าผมกิน มื้อแรกกินไม่ค่อยลง4จาน <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าอิ่มพอแล้วอยู่แล้วไม่ทรมานไม่อะไรก็คือกิน4จานผมจะเป็นคนกินบ่อยหลายมื้อนะมันไม่ได้กินแบบ3มื้อเหมือนคนปกติบางทีผมกินวันนั้น5มื้อแต่วัน
ก็จัดว่าถ้าเทียบกับ
ครับ
คน จำนวนมากก็ถือว่าคุณกินเยอะกว่าคนทั่วไปอยู่ดี
ครับ อันนั้นก็ถือว่าอาจจะใช่นะ
มันเพื่อเป็นการเมนเทนความสามารถนี้หรือเปล่าครับหรือว่ามันกลายเป็นอุปนิสัยไปละ
มันเป็นนิสัยส่วนตัวมากกว่านะ
ครับ
ที่ทำให้เรายังอยู่ในสายนี้ด้วยเพราะมันเหมือนมีการฝึกซ้อมแต่ที่จริงมันไม่ได้การฝึกซ้อมหรอกนะมันคือการที่เรากิน
โอเค
enjoy eating อะนะเป็นการ enjoy eating
แต่ดูจาก
ครับ
รูปร่างของคุณ
ครับ
คุณก็ดูเป็นคนหุ่นดีคนหนึ่งอะครับ
คือทุกวันเนี่ยผมจะออกกำลังกายผมจะเข้าเวทเทรนนิ่ง
อ๋อคุณออกกำลังกายโอเค
คือ ใช่ทุกวันอาทิตย์หนึ่งต่ำๆก็ 5-6 วัน ทั้งอาทิตย์ตลอดอาทิตย์
โอเค โอเคก็แปลว่า
ครับอันนี้สำคัญมากนะ
สมดุลกินเข้าไปเยอะคุณก็ออกกำลังกาย
ครับ ก็ต้องออกด้วยครับ
อะไรที่คุณไม่กิน อะไรที่คุณไม่กินกินไม่ได้
อ๋อ นะคิดว่าผมกินทุกอย่างเลย
ใช่ผมเดาว่าอะไรมากองตรงหน้าอย่างเงี้ยอย่างเช่นทีมงานอ้าวมาขอดูความสามารถหน่อยก็เอาหนอนรถด่วนมากองสักกิโลนึงอะไรเงี้ยหรืออะไรที่คุณแบบโอ้วันนี้คุณไม่ได้จริงๆ
คือ ที่คนชอบแซวผมคือผมไม่กินปลาทู ผมไม่กินปลาทูนะ
อ๋อคุณไม่ชอบปลาทู
ไม่ชอบปลาทูมันเป็นความฝังใจตอนเด็กที่ผมเคยกินปลาทูแล้วก้างมันติดคอผมเลยกลัวหลังจากนั้นผมก็เลยเลิกกินปลาทูเป็นอย่างนั้น
อ๋อ และในทางกลับกันล่ะฮะอาหารที่คุณโปรดปรานเป็นพิเศษ
ฮะ ผมเป็นคนง่ายมากนะข้าวที่ผมกินเกือบทุกวันคือข้าวไข่เจียวแกงจืดถ้วยหนึ่งแล้วก็เป็นไข่เจียว7ใบ แล้วก็ข้าวจานใหญ่ๆจานหนึ่งแล้วก็แกงจืดถ้วยหนึ่งอันนั้นก็คือมื้อปกติผมคือแบบจานใหญ่ๆมาเลยอย่างนั้นนะ
เท็จจริงยังไงไม่รู้ได้มาว่าบ้านคุณส้วมเต็มบ่อยมาก
<laughs> เป็นธรรมดาครับนิดนึงครับนะก็บ่อยหน่อยไหมผมไม่รู้
คือพูดง่ายๆว่ากินเต็มที่
ฮะ เต็มเกง
เต็มส้วมว่าอย่างนั้นขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะอาจจะคุณผู้ชมอาจจะรับประทานอาหารอยู่ถ้าที่ฟังอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นถึงความสามารถของผู้ชายคนนี้ในฐานะเป็นนักกินจุนะฮะแต่การกินจำนวนมากปริมาณเยอะๆอย่างยาวนานส่งผลอะไรกับผู้ชายคนนี้บ้างในจุดเปลี่ยนสายแข็งช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันครับ มีเหตุการณ์ต้องใช้คำว่าเกือบตายเหมือนกัน
อาหารมันคือราเมงชาม 2.5 กิโลกรัมแล้ววันนั้นผมฝืนกินไป5จานนั่งอยู่เฉยๆตรงนั้นทรมานกับการหายใจไม่ออกหายใจทางปาก
กลับเข้าสู่จุดเปลี่ยนสายแข็งครับวันนี้แขกรับเชิญของเราคุณพีชอีทแหลกเรียกว่าเป็นสายแข็งด้านกินจุนี่เองในช่วงที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องราวความเป็นมาและความสามารถในการกินจุของคุณ
ครับ
ในเบรกนี้เราจะมาดูซิว่าเรื่องพวกนี้มันกลายเป็นอาชีพได้ยังไง
คือหลังจากที่ผมแข่งนู่นนี่นั่นไปอยู่ในวงการการแข่งกินเนี่ย10 กว่าปีเต็มๆนะเราก็รู้สึกว่า
ค่อนข้างยาวนาน
อยากทำเทปเก็บไว้ดูเล่น ก็เริ่มทำเทป
1 ล้าน subscribe แรกใช้เวลานานขนาดไหนครับ
ประมาณ5 เดือนมั้งครับ
ถือว่า
ครับ
คุณประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วมากก็เลยทำให้คนไทยได้รู้จักผู้ชายคนนี้นะครับพีชอีทแหลกในฐานะเรียกว่านักกินเบอร์ต้นๆเลย
ครับ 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 ครับ
ตรวจสุขภาพบ้างไหมเนี่ย
ทุกปีจะต้องตรวจแน่ๆครั้งหนึ่งต้องมีต่ำๆแน่ๆ
ครับ ผมเคยได้ยินมาว่ามันในทางการแพทย์มันมีอาการหรือภาวะบางอย่างเขาเรียกว่าโรคกินไม่หยุด
มีด้วย
มันมีโรคกินไม่หยุดซึ่ง
<laughs> ผมเป็นอยู่บ้าง
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยกับคุณหมอที่เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคทางเดินอาหารและตับจากโรงพยาบาล
ฮะ
phyathai 3นะครับแพทย์หญิงสิรินทิพย์ศรีเดิมมาอยู่กับเราแล้วครับลองคุยกับแกดู
ฮะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะน้าเน็กสวัสดีค่ะคุณพีทก็วันนี้ก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ
โรคกินไม่หยุดเนี่ยมันคืออะไรและมันมีวิธีการรักษาไหมครับ
โรคกินไม่หยุดหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า binge eating disorder โรคนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มของโรคเกี่ยวกับทางจิตเวชเหมือนกันโดยที่เกิดจากภาวะการกินที่ผิดปกติไป
แล้วไอการกินไม่หยุดกับความเสี่ยงของโรคที่จะตามมาเนี่ยมันมีโรคอะไรบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยที่เราจะข้ามไปสู่การรักษาเนี่ยเราอาจจะต้องดูภาวะแทรกซ้อนของคนคนนั้นด้วยว่ามีไหมภาวะไขมันในเลือดมีโรคเบาหวานแทรกหรือเปล่าหรือเป็นกลุ่มของโรคอ้วนมีภาวะโรคกระเพาะอาหารไม่ย่อยกรดไหลย้อนด้วยไหมแล้วก็พอเรารู้ภาวะแทรกซ้อนเนี่ยเราก็ควบคู่ไปกับการรักษาต้นเหตุก็คือการที่เขากินไม่หยุด
ไอการกินไม่หยุดกับความเสี่ยงของโรคที่จะตามมาเนี่ยมันมีโรคอะไรบ้างครับ
โรคที่กินไม่หยุดมันจะขาดการควบคุมตัวเองคือไม่หิวฉันก็กินพอเราทานลงไปแล้วอะค่ะอาหารในปริมาณที่มากเกินไปหรือว่าร่างกายเราเผาผลาญออกได้ไม่หมดเนี่ยมันก็จะสะสมเหลือค้างอยู่ในร่างกายมันก็จะก่อให้เกิด ภาวะอ้วนไขมันพอกตับ ความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงเบาหวานซึ่งพอมีปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ก็จะเสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดอุดตันง่ายโรคหัวใจก็ตามมา หลอดเลือดในสมองตีบสโตรกก็ตามมาซึ่งแบบโอ้ตามมาเป็นหางว่าวเลยอะค่ะ
เอ๊ะคุณหมอฮะอย่างแขกรับเชิญของเราคุณพีชอีทแหลกเนี่ยเขากินเยอะฮะมันเป็นงานของเขาเลยล่ะไออาการกินเยอะเนี่ยมันมีวิธีการรักษาหรือแก้ไขอย่างอะไรยังไงไหมฮะถ้าเกิดสมมติว่ามันส่งผลเสียในระยะยาวเนี่ยครับ
คือถ้าเราเริ่มรู้สึกกินไม่หยุดควบคุมไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่ควรที่จะปล่อยทิ้งไว้นานนะคะเพราะว่ามันจะมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาอีกมากมายสิ่งที่แฝงอยู่ซึ่งบางทีเราไม่รู้ตัวคือเรามีภาวะทางจิตใจโรคซึมเศร้าไบโพล่าอะไรที่แอบแฝงอยู่ในภาวะของโรคกินไม่หยุดอันนี้ด้วยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะปรึกษาแพทย์เฉพาะทางอย่างเช่นคุณหมอทางด้านจิตเวชอย่างน้อยมาตรวจร่างกายมาซักประวัติและดูว่าเรามีอาการที่เข้าข่ายหรือเปล่าเพราะถ้าเรารีบรักษาโรคกลุ่มนี้ก็จะกลับมาเป็นปกติได้
ก็ต้องขอบคุณคุณหมอกล้วยด้วยนะครับแต่ว่าคุณหมอกล้วยยังไม่ไปไหนนะฮะเพราะว่าช่วงหน้าเดี๋ยวคุณหมอมีความรู้เพิ่มเติมมาฝากกันอีกกลับมาคุยกันต่อ
ฮะ
ได้ยินมาว่าความเป็นนักกินของคุณนี่
ครับ
มีเหตุการณ์ต้องใช้คำว่าเกือบตายเหมือนกันกินกันจนเกือบตายเลย
มันก็มีครับการทำคอนเทนต์มันคืออย่าเรียกว่านักกินดีกว่านะมันเรียกว่านักฝืนดีกว่านะเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าทรมานที่สุดแล้วกัน
ครับ ครับ
คือมันเป็นวันหนึ่งตอนนั้นที่เป็น production ผมต้องถ่าย3เทป ผมถ่ายเทปแรกเทป2ไปแล้ว
อืม
แล้วเทป3มันต้องกินเยอะทุกมื้อใช่ไหมนะแล้ววันหนึ่งเราต้องกิน3เทปแล้ววันนั้นนะครับมันเป็นอาหารมันคือราเมง
อืม
มันเป็นชาม 2.5 กิโลกรัม
ครับ
แล้ววันนั้นผมฝืนกินไป5จาน
โอ้ย
คือ 12.5 กิโลกรัมซึ่งผมอิ่มและไม่อยากกินตั้งแต่ชามที่2หมดแล้วครับ
ครับ
แต่ชามที่3เนี่ยผมแค่อยากเฮ้ยมาทั้งที
อืม
บายอยากจะรู้ว่าสุดมันได้แค่ไหนวะฝืนจนชามที่5หมดแล้วก็ พอแล้วเราก็นั่งตัวงอไม่ไหวคือ นั่งอยู่เฉยๆตรงนั้นน่ะทรมานกับการหายใจไม่ออกหายใจทางปาก คือประมาณเป็นชั่วโมงกว่าเราจะขับรถกลับบ้านได้อะไรเงี้ยมันทรมานมากๆกลับไปถึงลูกผมเจอลูกผมเข้ามากอดผมบอกว่าป๊า
อืม
ป๊าทำไมวันนี้มองเหนื่อยๆ
อ่า
หามองแบบเขาเห็นอาการอะไรผมสักอย่างไม่รู้ครับแล้วเขาก็พูดขึ้นมากับผมผมไม่อยากให้ป๊าเป็นพีดีแหลก
อืม
ผมว่าปึ้ง ทำไปได้แหละวะ
อืม
มันมีคำถามมา
ครับ
แล้วก็คิดถึงคำพูดลูกตลอดเวลา
ครับ
ก็เลยปรับนิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับปรับนิดหนึ่งปรับคอนเทนต์นิดหนึ่งไม่เอาขนาดนั้นจาก3เทปเฮ้ย
ครับ
วันละตัวพอไหม
อืม
อะไรเงี้ยครับมันลดทอนได้
เอาละคุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยว่าในสิ่งที่เราเห็นความน่าตื่นตาตื่นใจความน่าอัศจรรย์ของคอนเทนต์ที่พีชอีทแหลกเขานำเสนอและคุณผู้ชมติดตามเนี่ยมันมีเบื้องหลังที่มันเหนื่อยยากแล้วมันก็ต้องทุ่มเท
ครับ
อย่างที่เขาบอกเขาใช้คำว่าผมไม่ใช่นักกินครับผมเป็นนักฝืน เพราะมันคือการกินเกินความสามารถของมนุษย์ จุดเปลี่ยนของเรื่องนี้คืออะไรและบทสรุปของผู้ชายคนนี้เป็นอย่างไรในช่วงหน้าจุดเปลี่ยนสายแข็งเราจะมาคุยกันครับสักครู่ครับ
การกินในปริมาณที่มากเกินไปนะฮะมีผลข้างเคียงต่อกระเพาะอาหารหรือเปล่าครับ
นอกเหนือจากทางเดินอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนน้ำตาลในเลือดสูงเบาหวานไขมัน
ถามแล้วก็เขินนะครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของจุดเปลี่ยนสายแข็งครับแขกรับเชิญของเราวันนี้คุณพีชอีทแหลกในเบรกที่แล้วเราคุยถึงเรื่องประสบการณ์การกินครั้งหนึ่งซึ่งมันคือที่สุดจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้เท่านั้นได้ยินมาว่าเกี่ยวกับเรื่องฟันเรื่องทันตกรรมของคุณนี่ก็มีปัญหาจากการกินจุเรียกว่าหมดค่าทำฟันกันหลักล้านเลย
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับนะคือต้องบอกนิดนึงครับคือการกินเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการที่ใช้ฟัน
มันยังไงครับคุณ ครับ
แล้วยิ่งกินเยอะกว่าคนปกติด้วยคอนเทนต์หรือว่าด้วยลักษณะของการใช้ชีวิตย่อมเป็นส่วนที่สึกหรอ
ครับ
แน่นอนซึ่งตรงนี้ผมจะมีปัญหาเรื่องนี้เยอะมากๆเยอะมากๆเองไม่ว่าทุกซี่เองจะรักษารากฟันขอบฟันทำรากเทียม
ครับ อืม อืม
ทุกอย่าง โดนหมดทุกซี่ครับ
อ๋อ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการจัดการแก้ไขเรียบร้อย
ครับผมก็เดี๋ยวต้องไปทำอีก
โอเคเรื่องฟันก็ต้องดูแลกันต่อไปแต่เรื่องระบบการย่อยอาหารระบบทางเดินอาหารเนี่ยฮะผมว่าเรามาคุยกับหมอกล้วยกันต่อดีกว่า
ใช่ฮะ ใช่ อา ฮะ อ่าฮะ
ว่ามันจะส่งผลเสียหรือมีอะไรที่คุณต้องระวังบ้าง
ผมอยากถามอยู่เหมือนกันครับหลายๆอันได้ฮะ
เผื่อมีอะไรสงสัยคุณหมอกล้วยครับ
หมอครับการกินจุกินเยอะครับกินเร็วเวลากินเนี่ยเราเคี้ยวไม่ละเอียดแล้วกลืนเลยอย่างเงี้ยฮะมันจะมีผลกระทบต่อระบบย่อยอาหารของผมหรือเปล่าครับ
น่าสนใจ
แน่นอนค่ะอันนั้นกระทบแน่ๆเพราะว่า ฟันเป็นเรื่องสำคัญฟันเนี่ยมีส่วนในการย่อยอาหารเบื้องต้นเลยก็คือทำให้อาหารเนี่ยมันมีขนาดเล็กลงยิ่งขนาดเล็กเท่าไหร่ก็ช่วยเหลือกระเพาะในการ ย่อยได้ดีขึ้น แล้วก็การทานลงไปในเวลาแบบต้องรีบกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำได้ถ้ากระเพาะคุณยังแข็งแรงแต่ถ้าทำบ่อยๆมันก็จะทำให้มีโอกาสที่จะเกิดภาวะท้องอืดหรือบางคนยังรับไม่ทันบางคนรู้สึกแบบเหมือนจะเรอจะคลื่นไส้อาเจียนก็มีได้ด้วยนะคะ
จริงนะ
เต็มเต็มเลยคุณหมอพูดไว้ตรงเป๊ะเลย
หมอครับการกินในปริมาณที่มากเกินไปนะฮะในระยะยาวเนี่ยมีผลข้างเคียงต่อกระเพาะอาหารหรือเปล่าครับหรือว่าแบบมีผลต่ออวัยวะส่วนอื่นด้วยฮะ
นอกเหนือจากกระเพาะหลอดอาหารที่เป็นอวัยวะโดยตรงที่แบบต้องแบกรับภาระเราเนี่ยบางคนก็จะมีการขับถ่ายที่ผิดปกติท้องเสียถ่ายอุจจาระบ่อยจะเรียกว่าเป็นโรคลำไส้แปรปรวนตามมาก็ได้อันนี้คือผลกระทบต่อทางเดินอาหารโดยตรงถ้าผลต่ออื่นๆอีกนอกเหนือจากทางเดินอาหารเนี่ยอาจจะเป็นผลกระทบในระยะสะสมก็ได้ไม่เรียกระยะยาวแล้วกันพอระยะยาวของแต่ละคนไม่เท่ากันถ้าสะสมเร็วหน่อยบ่อยหน่อยมันก็มาถึงตัวเร็วไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนมีภาวะของเรื่องน้ำตาลในเลือดสูงเบาหวานไขมัน ซึ่งพวกนี้จะเป็นภาวะหรือความเสี่ยงที่ทำให้เกิด โรคตามมาในอนาคต
ครับหมอแล้วถ้าเกิดเวลาผมกินแล้วผมถ่ายเลยเนี่ยมีความผิดปกติต่อระบบลำไส้หรือเปล่าครับ
ในบางคนถือว่าปกตินะคะแต่เนื่องจากว่าพอคุณพีทานอาหารในปริมาณที่มันเยอะมากๆอ่ะอย่าลืมว่าอาหารที่เปลี่ยนกลายเป็นกากกลายเป็นอุจจาระมันก็จะเยอะขึ้นด้วยซึ่งถ้าถามหมอหมอถือว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะที่ลำไส้เรายังบีบตัวได้ดีและมีการขับถ่ายออกไป เพราะถ้าคิดดูในทางตรงกันข้ามก็คือถ้าเราทานเข้าไปเยอะมากแต่เราท้องผูกอีกต่างหากไม่ถ่ายอันนี้อาจจะยิ่งกลายเป็น สร้างความเดือดร้อนแล้วกันอึดอัดแน่นกว่าเก่าด้วยก็ได้
แล้วการที่เป็นคนกินเยอะครับแต่แบบไม่อ้วนเนี่ยถือว่าระบบเผาผลาญเนี่ยยังปกติจริงหรือเปล่าครับ
ถ้าหมอมองสองเรื่องนะอันที่หนึ่งใช่ระบบเผาผลาญคุณดีแต่ถ้าเกิดว่าโรคบางโรคอาจจะทำให้ทานเยอะเลยแต่น้ำหนักไม่ขึ้นอันนี้อาจจะต้องไปตรวจดูแล้ว
แล้วการกินเยอะเกินไปครับจะส่งผลให้ภูมิคุ้มกันต่ำลงจริงหรือเปล่าครับ
จริงๆถ้าเบื้องต้นเนี่ยมันยังไม่ได้ถึงขั้นทำให้ภูมิต้านทานโรคเราต่ำลงหรือภูมิคุ้มกันต่ำแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มมีภาวะแทรกซ้อนโดยเฉพาะในกลุ่มเบาหวานนะคะเบาหวานเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายของเราเนี่ยลดลงได้
ไม่แน่นะวันดีคืนดีนะถ้าเกิดคุณอยาก check up สุขภาพนะคุณไปเจอหมอกล้วยได้ที่โรงพยาบาล phyathai 3
ไปที่โรงพยาบาลได้เลย
คุณหมอกล้วยเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรแพทย์โรคทางเดินอาหารและตับ
โอ้เหรอฮะ
ขอบพระคุณแพทย์หญิงสิรินทิพย์ศรีเดิมมาด้วยนะครับสำหรับความรู้ด้วยนะครับมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าคุณพีทคุณได้แนวทางในการดูแลสุขภาพแล้วก็นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสายแข็งอย่างแท้จริงในการที่คุณจะทำอาชีพของคุณพร้อมๆกับดูแลสุขภาพได้
ครับ ครับ ครับ
นอกจากความเป็นพีชอีทแหลกแล้วเนี่ยซึ่งแหมมันต้องเอาสุขภาพเข้าแลกจริงนะคุณวางแผนยังไงกับการทำงานในอนาคตบ้างครับ
ครับ จริงครับ คอนเทนต์เราก็จะยังมีกินเยอะอยู่แต่อาจจะแบบสลับบ้างเป็นรีวิวบ้างเพราะมันอาจจะต้องมีเปลี่ยนเพราะว่าร่างกายเราก็ต้องมีการ
ครับ ครับ
มีผ่อนสั้นผ่อนยาวบ้างก็จะมีการแบบนี้ก็จะวางเรื่องแผนอนาคตเกี่ยวกับร้านอาหาร
ครับ ครับ
ที่ เราอยากทำ
ครับ
นะครับแล้วก็มีเรื่องหนังเราอยากทำหนัง
อืม
หนังจากที่เราเคยทำคอนเทนต์ของเรามา
ครับ
แล้วก็ไปต่อยอดว่าจะมาทำหนังให้กับคน ทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
ได้ดูเราก็จะได้ดูว่าเป็นหนังประมาณไหนก็ต้องรอเรื่องอนาคตอีกทียังไงก็จะได้เห็นแน่ๆฮะ
ครับ วันนี้ขอบคุณที่มาร่วมรายการกันนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับนะขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับก็นี่ก็เป็นอีกเรื่องราวของสายแข็งด้านการกินจุเราได้ฟังในทุกมุมทุกมิติของเขาและรวมถึงจุดเปลี่ยนของเขาและที่สำคัญขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีของเราด้วยนะครับนั่นก็คือ BDMS ครับและทิ้งท้ายฝากไว้เช่นเคยนะครับอย่าให้อดีตที่เคยสุดต้องมาหยุดอยู่กับหมอนะครับอันนี้เป็นความปรารถนาดีของเราเลยนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้ากลับมา พูดคุยกันใหม่ในจุดเปลี่ยนสายแข็งครับผมเกษมสวัสดิ์ปานลักกวงศ์ณอยุธยาลาคุณผู้ชมไปเลยครับสวัสดีครับ
4 3 2
<laughs> คุณโอเคไฟไม่มาสักทีกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของจุดจบสายแข็งครับคุณ
จุดเปลี่ยนครับ <laughs> จุดจบ
จุดจบจุดเปลี่ยนโอเค จุดเปลี่ยนโอเคมาจุดจบไปเลยโอเคพร้อมครับ